อยู่ที่ไหนกัน
หมุนเนี่ยว่าหมุน
เราอยู่ที่ไหนกัน
พ่อเวอร์ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหนกัน
ลีลังวังสอดเอ้า วังลีรีสอร์ท <laughs>
หมุนหมุนหมุน
เอ้ามุกเนาะ
เออหมุนรอบๆเลยเดินรอบๆเลยเอออย่างนี้
วังสอดรีวังไง
แม่ไม่เดินตามโซ
เออ
วังสอดรีวังอะ you know
อ๋อ
You know
มาร้อน
นานูนานูนานูไปด้านนู้น
อันนี้กันอันนี้กันอันนี้กัน
เสร็จแล้ว
อันนี้กันอย่างนั้น
วัง
อยู่บ้านสวนริมอะไรนะ อยู่บ้านริมน้ำนะคะ
วังสอดรีวัง
วังสอดรีวังวะซ่าน
วังลีรีสอร์ท ต้นอะไรนะ
ไม่รู้
ต้นสาระดิ
ไม่ใช่ต้นสาระ ถ้าต้นสาระมันจะ เอ๊ะแต่ใช่นะ ไม่พอแล้วเข้าไปลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้า เอ้ยจริงๆมันเป็นทางรถขับป่ะพ่อ
แสดงว่าก็ต้องเป็นบ้าน
แม่ว่ามันเป็นสวนข้างในอ่ะ เป็นไร่อ่ะจอ
เหรอ
โอ้ทำไม หุ่นดูเพียวจังเลย
อื้อหือ
ผู้สาวเลิกแล้วนะ
ช้างมา
เออเป็นทางช้างหรือเปล่า
เออ
มันเป็นไร่เขา
เออแม่กลัวว่ะ เป็นเผื่อมันเป็นทางนั่น
งั้นกลับไป
ต้นนั้นลูกอะไรอ่ะ
ต้นสาระ
มันเข้าไปได้อีกนะ
เฮ้ยมันมีคนตากผ้าอยู่จริงๆมีคนอยู่
ไปพอ บ้านเขาอยู่
มันมีบ้านคนอยู่แถวนี้
หรือว่าคุณพ่อบ้านอยู่ตรงนู้น
รีสอร์ทมันอยู่แค่นี้
อ๋อเหรอ
หมดดำหมดแดงเลยไม่เห็นนานแล้วนะ
มันพวกอยู่ตามไร่นี่
ซอ
ฮะ
ถ่ายน้ำพุให้หน่อย
นู่นเราไปถ่ายตรงหน้าตรง
ถ่ายทุกอย่างเลย
ต้องร้อนไปมากเลย
นั้นน่ะลูก
ไหนพ่อ ลองดูตรงน้ำพุดิอ่ะเดินไป แต่ทุกคนเดิน
เอาไปทุกคนเดิน
ไม่ค่อยสวยนะ
อ่ะ
เออเขาว่ามันไม่ได้
ไม่ค่อยสวยดูดิ
บรรยากาศดีนะ
หลัง
พี่เดินถืออย่างงี้คิม
เป็นงานศพใครอะ
แม่หันมามองดิ อุ้ย
ไม่ดูเขาดิ
ว้าย ว้ายถ่ายตอนล้มได้ด้วย
เฮ้ย
เออดีนะไม่แม่เดินถอยไปชนรองเท้าพ่อ
โอ้
อ๋อ เฮ้ยมีผีเสื้อด้วย
เขาใช้ข้อมูลมือถือเยอะมากตอนเนี้ย ติดโทรศัพท์
อุ๊ยผีเสื้อผีเสื้อ เอาไม่ใช่แมงปอ
เป็นฟอหรือพึ่ง
แมงปอ เนี่ยเขาเรียกแมงปอ
ถ่ายปะล่ะเดี๋ยวกดเป็นกล้องให้เอาปะ
ไม่อะ
เอา
ใช่
แสดงว่าตรงนี้เป็นบ้านเป็นโซนบ้านของคนของบ้านคนเหรอ
เขาก็ต้องมีบ้างแหละ
ดูหน้าพี่เหงื่อออกอีกแล้ว ฉ่ำโกรวะล่ะ
มันมีบ้านคนอยู่แถวนี้
หัวที่พ่อบ้านอยู่ตรงนู้น
รีสอร์ทนี่แค่นี้
อ๋อเหรอ
หมดแดงหมดแดงกันเลย
ไม่เห็นนานแล้วนะ
จอ หาน้ำพุให้หน่อย
นู่นเราไปถ่ายตรงหน้าตรงนู้นน่ะลูก
ร้อนไปแน่เลย
ไหนพ่อ ลองดูตรงน้ำพุดิอ่ะเดิน
iPad ก็เยอะแล้วนะ
เดี๋ยวกล้องมันสวยนะ
อืม
เขียนเลยดิ เอาไปถ่ายรูปกันก็ได้ มันไม่เห็นอันนี้มันเห็นอันนี้ถึงจะสวย เอาอีก
อยู่แถวบ้านริมน้ำนะคะ ที่วังสอดรียาว
ได้เหรอต้องฝั่งนี้ว่ะ มันไม่สวยเขียนจริงๆเชื่อพี่เถอะ นี่มาคนดูกล้อง
สองสาวถ่ายรูปกัน
พ่อก็ถ่ายไปเลยเอาถ่ายไปเออนี่แหละ หนึ่งสอง
ข้างบนจะเป็นภูเขานะคะ
ถ่ายขึ้นมา
อันนี้เขาถ่ายรูปกัน
ไม่สวยด้านข้างไม่สวย ด้านไหนอ่ะ ด้านนี้สวยเชื่อพี่เถอะ เออประมาณนั้น หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามเอียงหน้ามานิดนึง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เอ๊ะ
ไปเจอตัวแล้วยัง
แสดงว่าต้นน้ำไหลลงมาจากนู่นเนาะ
กลับบ้านไป ถ่ายรูปไหม คืออะไรอ่ะ
น้ำไหลลงมา ทางน้ำไหล
แต่จอมันไม่ได้ตัดตรงนี้เรา
พ่อถ่ายแม่หน่อยดิ พ่อถ่ายแม่หน่อยดิ โทรศัพท์แม่หน่อยนะ